มาจ้าทุกคนมากินสุกี้กันทุกคน ทั้งปิ้งทั้งต้มผสมกันไปเพื่อนๆ ผักก็มีตามที่เห็นจ้ะผักกะหล่ำแล้วก็ผักชอย แล้วก็ผักไอ้นี่จะไอ้ผักปังทุกคนนะจอยก็จะมีหมูสามชั้น เพราะว่ามันจะนุ่มอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีมันเนาะแล้วก็กุ้งจ้ะจอยไม่ได้หมักอะไรนะ แล้วก็น้ำซุปจ้ะน้ำซุปก็น้ำซุปก้อนคนอนี่แหละจ้ะหม้อก็เล็กๆ อย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยตอนย่างไปนี่ไหลลงดีเหลือเกิน นี่จ้ะจอยก็กินของจอยประมาณนี้กินคนเดียวจ้ะทุกคนสามีไม่กินด้วยเนาะเขาไปวิ่งจ้ะทุกคนเขาไปวิ่งออกกำลังกายเขาก็เลยบอกว่าเธอกินไปเลย ส่วนน้ำจิ้มก็ของ MK ซุกี้นั่นแหละทุกคนจอยก็หั่นพริกกับกระเทียมลงไปจ้ะจอยก็นั่งกินง่ายๆของจอยอยู่หลังบ้านนี่แหละเพื่อนๆเอ้ยวันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยจอยก็เลยพากเอาจ้ะเพราะว่าเนาะเด็กๆเพื่อนบ้านนะจ๊ะนะเขาเอาลูกเอาหลานมา เด็กมันเล่นกันมันก็จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็มีการร้องไห้การตีกันนั่นแหละเด็กนะเนาะตามภาษาของเด็กเราไปห้ามไม่ได้หรอกเพื่อนๆแดดดีเขาก็พาลูกพาหลานมาทำอาหารปิ้งย่าง จอยปิ้งย่างอย่างเงี้ย เพื่อนบ้านจอยเขาก็ปิ้งย่างเหมือนกันจ้ะนะเขาก็จะปิ้งย่างสไตล์ของเขาอะเพื่อนๆพวกไส้กรอกพวกสตงสเต็กอะไรประมาณเนี้ยบ้านจอยเมื่อก่อนนี่ก็มีเครื่องปิ้งย่างนะแต่จอยให้เพื่อนบ้านไปจ้ะนะเพื่อนบ้านที่เขากำลังปิ้งกันอยู่เนี่ย เพราะว่าจอยขี้เกียจเป็นคนที่ไม่ชอบไปยืนปิ้งย่างไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบควันอะทุกคน ถ้าใครชวนจอยไปกินอาหารปิ้งย่างจอยบอกเลยด้วยว่าจอยจะไม่ไปยืนปิ้งให้ใคร ถ้าชวนจอยไปคนที่ชวนจอยนั่นต้องปิ้งให้จอยกินเพื่อนๆ จอยไม่ชอบปิ้งไงนะถึงเห็นไหมล่ะจอยเคยมาปิ้งย่างเมื่อไหร่เพื่อนๆสมัยก่อนเนี่ยจอยก็ปิ้งย่างให้ลูกกินอยู่แต่ว่า ถามว่าชอบไปยืน แบบว่าให้ควันมันไอ้นั่นไหมไม่ชอบไงทุกคน เนี่ยจอยก็ปิ้งย่างอย่างเงี้ยได้อยู่จ้ะทุกคนแต่ว่าจะให้ไปยืนปิ้งย่างไส้กงไส้กรอกอะไรเงี้ยจอยร้อนนะจอยไม่ค่อยชอบกลิ่นควันกลิ่นอะไรเท่าไหร่เพื่อนๆ ขนาดหมูกระทะนี่ยังไม่เคยไปกินเลยทุกคนเอ้ยกินไปคุยกันไปจ้ะนี่เจริญอาหารผักเยอะๆนานๆทีกินก็อร่อยนะเพื่อนๆนะแต่จอยไม่ได้กินทุกวัน เพื่อนบ้านก็มองทำไมมันกลิ่นหอมมันหอมน้ำมันงาทุกคนจอยเอาหมูหมักน้ำมันงา มาเด้อทุกคนมากินด้วยกันจ้า